พัทลุง Channel.
Phatthalung Channel.
รายการเล่าข่าวชาวบ้าน
สวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะกับการหยิบข้าวในจังหวัดพัทลุงมาเล่าให้กันฟังนะคะชั่วโมงนี้ค่ะอยู่กับพวกเราค่ะทีมงาน IPM 228 ค่ะกับอีกหนึ่งช่องคุณภาพดีๆนะคะกับทีมงานมีคุณภาพค่ะกับพัทลุง Channel นั่นเองค่ะติดตามรายงานความเคลื่อนไหวในจังหวัดพัทลุงกันได้ค่ะกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะชั่วโมงนี้อยู่กับนุนาโชติกาฮิรันวงศ์นะคะอีกหนึ่งคุณภาพที่หยิบยกเรื่องราวสาระดีๆมาฝากกันค่ะหลายคนค่ะในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะท้อแท้กับเรื่องของการทำงานค่ะสู้ๆกันต่อไปนะคะชีวิตนี้ยังมีอะไรอีกมากมายค่ะที่สำคัญคนเราต้องรู้จักที่จะยิ้มให้กับตัวเองค่ะไม่ว่าจะเจอปัญหาอยากเย็นหรือว่าจะเจอเรื่องที่บั่นทอนจิตใจบางคนสูญเสียทางคนรักสูญเสียทรัพย์สินชีวิตนี้ยังมีหวังนะคะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะกับพวกเราพี่น้องเนี่ยชาวพัทลุงทั้งหลายแล้วก็พวกเราทีมงานพัทลุง Channel นั่นเองค่ะทุกๆเช้าด้วยอย่าลืมค่ะก่อนอีเตือนนอนไปล้างหน้าแปรงฟันอีบนปากก็ได้ก็ตามแต่ลุกขึ้นไปที่หน้ากระจกก่อนแล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองสักทีนะคะเป็นการให้กำลังใจค่ะเอาละค่ะให้กำลังใจตัวเองซะแล้วกลับมาติดตามนะคะอัปเดตนะข้อแชร์ประสานกฤษกิจนะคะมาอัปเดตค่ะความเคลื่อนไหวในจังหวัดพัทลุงกันบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวงการของการศึกษาก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของแวดวงข้าราชการค่ะรวมไปถึงความก้าวหน้านะคะด้านการส่งเสริมผู้นำการพัฒนาในแต่ละชุมชนค่ะกับพัทลุง Channel นะคะย้ำอีกทีค่ะกับการถ่ายทอดผ่านดาวเทียมนะคะ satellite ของจานซ่อม IPM ช่อง228ค่ะช่วงบ่ายตรงนี้ค่ะเดี๋ยวข้อเริ่มไปที่เรื่องของการเปิดตลาดกันก่อนดีว่าค่ะคนเมืองลุงค่ะก็ได้รอคอยอยากเย็นชมนาไม่ของตลาดสดนะคะหลังจากที่หลายคนค่ะได้ ใช้ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหรือว่าบางคนคือมีบ้านดั้งเดิมและง่ายๆว่ามีบ้านดั้งเดิมอยู่ที่จังหวัดพัทลุงเลยนะคะก็ได้เห็นตลาดสดตั้งแต่หัวเช้ามีการขายทั้งของสดของข้าวของว่านขายเสื้อผ้าเราก็จะอยู่กับมุมนึงเคเคกับนุ่นรถไฟนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นตลาดที่เรียกว่าหัวเจ้าชาวมาก็ได้มาพบปะกันมาได้มาซื้อของกันตรงนั้นร้านน้ำชงน้ำชากันอยู่ตรงนั้นตอนนี้เขาเปิดตลาดไม่เขาย้ายที่ทำการไม่เป็นการย้ายชั่วคราวมีข้าวความเคลื่อนไหวค่ะพิธีเปิดตลาดสดชั่วคราวนะคะช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันเลยกับข้าวแรกของเราค่ะ ทางเทศบาลเมืองพัทลุงค่ะจัดพิธีเปิดตลาดชั่วคราวโดยมีนายสุเมธบุญยอกเป็นประธานในการเปิดตลาดสดชั่วคราวโดยตลาดสดเทศบาลเมืองพัทลุงได้ก่อสร้างเมื่อปี 2502 และต่อมาได้มีการต่อเติมส่วนขยายของแต่ละทิศโดยรอบปัจจุบันมีสภาพโครงสร้างค่อนข้างเก่าชำรุดไม่ถูกสุขลักษณะทางเทศบาลพัทลุงจึงได้มีโครงการปรับปรุงตลาดสดเทศบาลเมืองพัทลุงให้ได้มาตรฐานก็คือจัดให้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าที่สะอาดถูกสุขลักษณะทั่วไปมีการจัดการกับมูลฝอยมีการจัดการกับน้ำเสียแล้วก็สิ่งปฏิกูลมีการป้องกันควบคุมสัตว์แมลงพาหะนำโรคและการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีรวมทั้งมีอาหารที่สะอาดสดใหม่และก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคเทศบาลเมืองพัทลุงจำเป็นต้องย้ายผู้จำหน่ายสินค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองพัทลุงมาจำหน่ายสินค้ายังบริเวณตลาดชั่วคราวที่เทศบาลจัดไว้ให้ซึ่งเป็นที่ดินของนางอุยปุรินทราภิบาลจำนวน2รายและนายประกิตปุรินทราภิบาลจำนวน1รายให้พื้นที่ในการจัดทำตลาดชั่วคราวดังกล่าว
มีพิธีเปิดตลาดสดชั่วคราว เพื่อที่จะให้พ่อค้าแม่ขายได้ย้ายมาขายณจุดนี้ในช่วงระยะเวลา1 ปี วันนี้พิธีเปิดได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกิจกรรมก็มี การบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าเรามาขอใช้สถานที่อย่างนี้เพื่อเป็นสถานที่ขายของเป็นชั่วคราวแล้วก็มีพิธีพระ นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันกิจกรรมในวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายทุกกองของสำนักงานเทศบาลจากโรงเรียนและก็จากชุมชน
ซึ่งทางเทศบาลเมืองพัทลุงได้เตรียมความพร้อมของตลาดชั่วคราวในด้านการจัดการระบบโครงสร้างอาคารพื้นที่ระบบระบายน้ำระบบไฟฟ้าน้ำประปาและห้องน้ำเพื่อรองรับการจำหน่ายสินค้าของผู้จำหน่ายสินค้าในตลาดชั่วคราวแห่งนี้สำหรับการจำหน่ายในตัวอาคารหรือโครงสร้างหลังคาสังกะสีจำนวน 463 ซึ่งแบ่งออกเป็นการจำหน่ายสินค้าประเภทปลาอาหารทะเลห้อยจำนวน 67 ราย ประเภทเสื้อผ้ากิฟช็อปรองเท้าจำนวน 33 รายประเภทของชำเครื่องแกงกะทิจำนวน 50 รายประเภทดอกไม้ผักผลไม้จำนวน 863 รายและข้าวแกงรวมไปถึงน้ำจำนวน 71 รายนอกจากนี้แล้วยังมีผู้จำหน่ายสินค้าบริเวณทางเท้าสาธารณะอีกจำนวน 142 รายรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 605 หนึ่งข่าวผ่านไปค่ะก็ต้องบอกว่าคนพัทลุงก็ได้เจอกับอีกมิติใหม่ของการจัดการสถานุ เข้าไปค่ะกับการจัดการระบบสาธารณูปโภคนะคะสำหรับการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของอาหารในเรื่องของของใช้นะคะแต่ว่าเป็นพื้นที่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ตลาดเก่าก็ได้มีการจัดสร้างปรับปรุงเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานตามที่ทางเทศบาลนะคะซึ่งมีนายก นายกเทศบาลของเราก็คือท่านสุเมธบุญยอกค่ะได้จัดวางแผนโครงการนี้ไว้ก็คิดว่าต่อไปพัทลุงค่ะก็จะได้มีตลาดที่ครบวงจรแล้วก็มีความสะอาดได้มาตรฐานซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนพัทลุงเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะไปทางไหนค่ะพัทลุงเราก็มีการส่งเสริมแล้วก็ต้องบอกมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าล่าสุดที่ผ่านมางานไอยะพัทลุงทุกหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องพิธีเปิดยิ่งใหญ่อลังการต้องบอกว่าไม่แพ้จังหวัดใดในภาคใต้เลยทีเดียวและที่สำคัญค่ะนอกเหนือจากเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจแล้วเรื่องของการปกครองค่ะหลายๆข่าวที่ได้นำเสนอไปนี่ก็ถือว่าได้มีการ ปรับปรุงแล้วก็ได้มีการพัฒนาศักยภาพของผู้นำซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเมื่อผู้นำมีความแข็งแรงมีความพร้อมในการที่จะพัฒนาชุมชนไม่ต้องห่วงค่ะต่อไปพัทลุงบ้านเรานะใครที่ว่าไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างว่างเวิร์ดอย่างข้องใจพ่อแม่ว่าโอ้ยไม่รวยอยู่ดีกินดีไหมตอนนี้ผู้นำเราจังหวัดพัทลุงเรามีความพร้อมค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อนี้บอกค่ะจานซ่อมช่อง228 IPM ตรงนี้นะคะพัทลุง Channel เราจะนำเสนอความเคลื่อนไหวก็ติดกันแบบหน้าที่ต่อหน้าที่เลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเล็กเดียวเข้าเรื่องตลาดสดผ่านไปค่ะมาถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นเรื่องของการจัดงานวันวิชาการค่ะของวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วจัดงานวิชาการความรู้บันเทิงเพียบค่ะไปติดตามรายละเอียดของข่าวพร้อมๆกันเลยค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วภายใต้การบริหารงานของนายธีรพัฒน์บุญพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วจัดกิจกรรมวันวิชาการขึ้นเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสแสดงความสามารถในด้านต่างๆเป็นการให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาทั้งในวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วและโรงเรียนต่างๆที่นำนักเรียนมาศึกษาความรู้ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้บรรยากาศภายในงานวันนี้มีการเปิดงานโดยนายธีรพันธ์บุญพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วและมีการแนะแนวการศึกษาต่อให้กับนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆที่มาเข้ารวมมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียนนักศึกษาอย่างเช่นการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์โครงงานอาชีพกิจกรรม108อาชีพการแสดงผลงานของแผนกวิชาช่างยนต์ศูนย์การเรียนรู้ฝึกทดลองสาธิตการใช้วิทยุสื่อสารการทดลองใช้ห้องควบคุมระบบเสียงและฝึกปฏิบัติการของแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์นิทรรศการทักษะด้านภาษาและอาเซียน
ส่วนวันนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากกลุ่ม 5 พลังนะครับของกลุ่ม เพื่อนสมาชิกนะครับเข้ามาช่วยในงานของวิทยาลัยการอาชีพบางแก้ววันนี้ครับ
วันนี้ก็เป็นวันวิชาการของวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับ เราก็จัดอย่างนี้มาทุกปีเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจในเรื่องของการจัดการศึกษาให้กับนักเรียน เยาวชน ผู้ปกครอง และก็ในพื้นที่ของอำเภอใกล้เคียงครับ
แล้วก็มีกิจกรรมนันทนาการจากคณะนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วที่มาสร้างความบันเทิงให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มาร่วมงานในวันนี้สำหรับคนที่มาร่วมงานในวันนี้จะได้รับความรู้ความบันเทิงที่ทางวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วได้จัดเตรียมไว้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ ทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมอบรมไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการหรือความบันเทิงค่ะลูกหลานพัทลุงบ้านเราก็ได้แสดงความรู้ความสามารถซึ่งก็มีคณาจารย์แล้วก็ผู้บริหารในแต่ละสถาบันนะคะก็ได้เข้ารวมให้การสนับสนุนส่งเสริมค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่แล่งปนีเพราะหมายความว่าเด็กพัทลุงบ้านเรานะคะความสามารถก็ไม่แพ้ ใครจังหวัดไหนและที่สำคัญกับคุณพัทลุงบ้านเราเองฝีมือก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันค่ะกิจกรรมที่สร้างขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดให้กับน้องๆหลายๆคนได้รู้จักทางวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วมากขึ้นค่ะและที่สำคัญเราก็จะได้เห็นวิวัฒนาการนะคะของการพัฒนาด้านสายอาชีพด้านช่างซึ่งเขาก็มี108อาชีพกันน่าสนใจค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่า ทุกครั้งที่มีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมหรือว่าด้านเทคโนโลยีนะคะก็จะมีน้องๆสายงานช่างแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาเกี่ยวกับการโทรคมนาคมต่างๆน้องๆอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ในส่วนของน้องๆฝ่ายช่างนี่ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากในการที่จะนำความรู้เนี่ยมาสานต่อให้กับเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ได้มีการเปิดโอกาสให้มองเห็นในเรื่องของสายงานอาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะเอาเลยค่ะเปิดมุมมองการเรียนรู้กันมาก็เรียกว่าซ่องข้าวที่ผ่านมานี้สร้างความภูมิใจให้กับคนพัทลุงนะคะยังไม่หมดค่ะวันนี้ยังมีอีกหลายข่าวที่มันนำเสนอนะคะไปติดตามในเรื่องของการปราบปรามแล้วก็ป้องกันยาเสพติดกันบ้างดีว่านะคะหมู่ที่5แล้วก็หมู่ที่8นะคะบ้านโลแรดนะคะจัดทำประชาคมเพื่อค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะข้าวนี้ค่ะเป็นข้าวที่ส่งเสริมนะคะเป็นการสร้างให้สังคมของเมืองพัทลุงของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะรายละเอียดของข้าวไปติดตามจากผู้สื่อข่าวกันค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าชุมชนบ้านโลแรดค่ะตำบลข้อยาอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงหมู่ที่5และหมู่ที่8ได้มีการจัดทำประชาคมขึ้นเพื่อค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดตามที่อำเภอสปส.ศรีบรรพตได้จัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ประสานพลังแผ่นดิน 25 ตาสับปะรดอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงโดยฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรักษาความสงบเพื่อได้รับรู้บทบาทหน้าที่และมีความเข้าใจในการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนของตนเองได้รับมอบหมายภารกิจได้จัดทำประชาคมโดยวิธีลับเพื่อค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ในเรื่องของการแก้ไขคณะเราก็พยายามที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราต้องช่วยกันดูแลคณะดูแล บุตรหลานของพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านเนี้ย
การนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดและติดตามผู้ดูแลผ่านการบำบัดรักษาวันนี้มีชาวบ้านออกมารวมทำประชาคมไม่มากนักเพราะว่าบางส่วนยังคงไม่เข้าใจในเจตนารมณ์การจัดทำประชาคมในครั้งนี้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่เข้ารวมชี้แจงให้กับผู้ที่เข้ารวมได้ทราบและชาวบ้านก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของชุมชนในการให้เบาะแส งานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่านอกเหนือจากคนของภาครัฐแล้วก็ในส่วนของผู้นำชุมชนคนในพื้นที่แล้วนี่ประชาชนทุกคนในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละท้องที่ก็ต้องให้ความร่วมมือค่ะเพราะว่างานนี้ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งทำได้คนเดียวมันเป็นงานที่เสี่ยงแต่ถ้าเราทุกคนร่วมมือกันชุมชนก็จะกลายเป็นชุมชนที่ขาวสะอาดแล้วก็ปลอดจากยาเสพติดนะคะไม่ใช่อย่างอื่นอย่างใดค่ะเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เราทุกคนไม่ว่าใครก็ตามต้องให้ความร่วมมือนะคะเอาละค่ะมาถึงอีกหนึ่งข่าวกันบ้างค่ะที่ตำบลพญาขันค่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดอีกแล้วนะคะเทศบาลตำบลพญาขันค่ะจัดโครงการเด็กไทยห่างไกลยาเสพติดค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะไปติดตามพร้อมภาพข่าวกันเลยค่ะทางเทศบาลตำบลพญาขันจัดโครงการเด็กไทยห่างไกลยาเสพติดโดยมีนายพานุวัฒน์แก้วลำหัดรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Phatthalung เขต1เป็นประธานเปิดงานและมีวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้สองฐานดังนี้ร้อยตำรวจตรีทวีคงแก้วบรรยายเรื่องสถานการณ์ยาเสพติดภายในจังหวัด Phatthalung และพันตำรวจโทยิ่งกัญญามากมายบรรยายเรื่องโทษและพิษภัยของยาเสพติดหลังจากเสร็จกิจกรรมภาคเช้าภาคบ่ายจะเป็นการพาน้องๆเยี่ยมชมกิจการของเรือนจำกลาง Phatthalung กิจกรรมดังกล่าวมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กนักเรียนและครูโรงเรียนอนุบาลเมือง Phatthalung เด็กนักเรียนและครูโรงเรียนวัดเข้าแดงเด็กนักเรียนและครูโรงเรียนวัดควนทบซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนนักเรียนนักศึกษาได้รับรู้รับทราบถึงปัญหาและพิษภัยของยาเสพติดเพื่อสร้างผู้นำเยาวชนในการต่อต้านและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน
โครงการเด็กไทยห่างไกลจากยาเสพติดในนี้นะครับก็วัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อเยาวชน ในตำบลพญาขันนะครับซึ่งประกอบด้วยสถานศึกษา3โรงเรียนนะครับซึ่งมีโรงเรียน อนุบาลเมือง Phatthalung แล้วก็อนุโรงเรียนวัดเขาแดงโรงเรียนวัดคนถบนะครับ
กิจกรรมนี้อยากฝากให้ท่านนายกได้ดำเนินการต่อ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมาก เป็นการป้องกันนักเรียนก่อนวัยเสี่ยง ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เยาวชนที่เติบโตขึ้นต่อไปในอนาคตเนี่ยห่างไกลยาเสพติดซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญ ในอนาคตของชาตินะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทักษะความคิดสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกายและจิตใจให้กับเยาวชนไม่ต้องเป็นทาสของอบายมุขด้วยวิธีแห่งหลักธรรมเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและรวมกันแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมดังนั้นทางเทศบาลตำบลพญาขันจึงได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวและเห็นว่าทุกภาคส่วนของสังคมควรมีบทบาทในการแก้ปัญหารวมกันการปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานของภาครัฐรับผิดชอบแต่เพียงฝ่ายเดียวไม่เพียงพอและจะทำให้เกิดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจึงได้ถือโอกาสนี้จัดโครงการเด็กไทยห่างไกลยาเสพติดขึ้นเพื่อเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลและการนำสังคมไทยเข้าสู่สังคมที่พึงปรารถนาคือสังคมที่อยู่เย็นเป็นสุขรวมกัน งานนี้ค่ะใครที่ไม่เคยรู้จักนะคะหรือว่าใครที่ไม่เคยได้เรียนรู้กับเรื่องของยาเสพติดก็คงจะได้ความรู้กันมากมายค่ะเพราะว่ามีช่องวิทยากรที่ได้เป็นคุณภาพนะคะของการนำเสนอโครงการนี้ก็ได้มาบรรยายพร้อมทั้งได้พาไปดูสถานที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดนั่นเองนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะไม่ว่าท่านใดก็ตามค่ะที่มีลูกหลานเคยผ่านวงจรของการเข้าไปพัวพันเรื่องของยาเสพติดค่ะหรือว่าท่านใดก็ตามที่มีลูกหลานเคยเข้าไปข้องแวะเกี่ยวกับการค้าหรือการจำหน่ายนะคะทุกวันนี้ค่ะเราก็ต้องอยู่กันตามกรอบระเบียบของกฎหมายบ้านเมืองนะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อรู้ว่าทำในสิ่งที่ผิดนะคะการกลับตัวกลับใจถือว่าเป็นเรื่องที่สังคมยังให้อภัยได้เพราะฉะนั้นค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนที่รู้ว่าลูกตัวเองนี่เริ่มจะเข้าไปข้องเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสพหรือว่ากำลังจะนำสู้ไปในเรื่องของการค้าก็ต้องกระซิบต้องสะกิดต้องบอกนะคะให้เลิกค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาระดับชาตินะคะไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาครอบครัวหรือว่าเป็นปัญหาในแต่ละพื้นที่มันหมายถึงปัญหาระดับชาติเพราะฉะนั้นค่ะเราทุกคนต้องรวมกันแก้ไขและสำหรับใครที่เคยพลาดพลั้งหรือว่าเคยผิดนะคะสังคมยังให้โอกาสหากคุณคิดกลับตัวและก็กลับใจนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะกับพัทลุง Channel ของเราค่ะใครที่ยังกำลังติดตามรายการกันอยู่ตอนนี้ค่ะอยู่กับโชติกาหิรันวงศ์นะคะพร้อมกับเราทีมงานพัทลุง Channel นั่นเองค่ะติดตามกันได้เลยทางจานซ่อม IPM 228หลายคนว่าไอ้ยักษ์ข้องใจว่างเวิร์ดไม่ใช่โรดีว่าพัทลุงยังติดจานกันได้ค่ะอยู่ตรงไหนก็สามารถรับสัญญาณผ่านดาวเทียมกันได้เพราะว่าต่อไปในอนาคตเรากำลังจะมีทีมงานค่ะที่จะไปค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวในพัทลุงบ้านเรามานำเสนอกันค่ะพัทลุงบ้านเรานี่ยังคล่องดีค่ะลุยโคซินเม็ดค่ะแต่ว่าหลายคนก็มองว่า ไม่รู้มีอะไรบางทีก็ว่าไม่ใช่โรจักพัทลุงChannelค่ะเราจะนำเสนอในอีกมุมมองนึงที่ท่านไม่เคยรู้หรือท่านรู้แต่อาจจะยังรู้ไม่หมดเราจะมาพาคุณไปท่องเที่ยวกับสถานที่ไล่ๆสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านยังไม่รู้และท่านรู้ไหมคะว่าพัทลุงบ้านเรานะคะน้ำร้อนนะคะบ่อน้ำร้อนเป็นบ่อน้ำร้อนที่เรียกว่า ดีที่สุดว่าจังหวัดอื่นๆนะคะหลายคนบอกว่าจริงเอาละค่ะเร็วๆนี้เรากำลังจะมีรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกับพัทลุง Channel นะคะติดตามกันต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปส่วนใครที่บอกว่าเห็นคนทำงานอยากส่งเสริมนะคะอยากที่จะเข้ามาเป็นแรงใจให้นะคะฐานสามารถที่จะช่วยรวมในเรื่องของการลงโฆษณาแล้วก็ประชาสัมพันธ์กับเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น product สินค้าตัวใดก็ตามแต่ค่ะเอาละค่ะระหว่างที่เราได้แนะนำให้ท่านได้รู้จักกับทีมงานเรานะคะมีอีกหนึ่งข่าวที่อยากนำมาเสนอค่ะงานเมาลิดนะคะกลางตำบลชรัดประจำปี 2556 งานนี้ค่ะในส่วนของนูนาโชติกาเองก็ได้รับหน้าที่ในส่วนของการไปเป็น MC ให้กับบูธมิตซูบิชิกันเห็นบรรยากาศภาพของงานค่ะต้องบอกว่ามีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมุสลิมของเราค่ะได้ให้ความสำคัญในงานนี้แล้วก็มีฐานซอซ่อนะคะทางฐานซอซ่อนาริศคำนุรักษ์ค่ะแล้วก็ในส่วนของฐานสุภชรีนะคะธรรมแพทย์ท่านก็ได้ไปเป็นประธานรวมในการเปิดงานครั้งนี้นะคะ เป็นการรวมตัวของพี่น้องชาวมุสลิมค่ะถือว่าคือถ้าให้นึกภาพคือถ้าเป็นพี่น้องชาวไทยพุทธเราก็คือเหมือนกับงานวัดนะคะเพราะฉะนั้นงานนี้นี่จะมีพี่น้องมุสลิมนะคะมารวมงานมาเที่ยวมีกิจกรรมบนเวทีลูกหลานของพี่น้องชาวมุสลิมค่ะก็ได้มีการแสดงถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่เห็นแล้วภาคภูมิใจค่ะเพราะว่าได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ได้เหมือนกับเป็นการสร้างความกลมเกลียวให้เกิดขึ้นนะคะกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันเองค่ะข่าวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะผู้สื่อข่าวรายงานจากเทศบาลตำบลชะรัดว่าทางเทศบาลตำบลชะรัดได้มีการจัดงานเมาลิดกลางประจำปี 2556 ครั้งที่ 5 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 กุมภาพันธ์ มีวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านศาสนาอิสลามเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของท่านศาสดามูฮัมหมัด งานเมาลิดกลางได้จัดขึ้นเพราะความร่วมมือของประชาชนซึ่งได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของเทศบาลได้ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนมุสลิมที่กำลังศึกษาหาความรู้ด้านศาสนาอิสลามเพื่อนำไปปฏิบัติตนอย่างถูกต้องตามหลักการของศาสนาและสามารถที่จะนำหลักคำธรรมคำสอนมาปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่5วัตถุประสงค์ในการจัดงานมอลิดกลางครั้งนี้ก็เพื่อ เยาวชนในตำบลชารัต และกับพี่น้องในตำบลชารัต ได้มีกิจกรรมรวมกันในเรื่องของมุสลิม ในตำบลชารัตของเราได้มีการรวมทำภารกิจในเรื่องการสรรเสริญประวัติของท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่ง การจัดงานในครั้งนี้เพื่อเด็กในตำบลชารัต ได้มีกิจกรรมในการตอบปัญหาได้แสดงออกในเรื่องของ
และที่สำคัญได้มีการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวมุสลิมให้สืบทอดต่อไปในการจัดงานครั้งนี้ใช้งบประมาณของเทศบาลตำบลชะรัดและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วนอาทิเช่นคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลผู้นำศาสนาตลอดจนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะครูนักเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phatthalung โรงเรียนบ้านควนยวนองค์กรต่างๆโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวตำบลชะรัดทุกฐานนี่แหละค่ะแรงของการร่วมไม้ร่วมมือค่ะเมื่อนี่บอกค่ะว่าอีทำอะไรสักอย่างนึงนะคะไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งทำได้ค่ะเราทุกคนในพื้นที่จะต้องรวมด้วยและก็ต้องช่วยกันค่ะเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ต้องบอกว่าปลื้มปิติยินดีค่ะ Phatthalung บ้านเรานะคะเดี๋ยวนี้มีการส่งเสริมให้มีการใช้ประชาชนเป็นจุดศูนย์รวมแล้วก็นำเสนอในหลายๆแง่มุมซึ่งภาพรวมทั้งหมดค่ะมันบ่งบอกได้ในเรื่องของความสมัครสมานและสามัคคีนั่นเองค่ะต่อให้จังหวัด Phatthalung บ้านเราเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ บ้านเราเข้มแข็งแล้วก็มีพลังจากมวลประชาชนพี่น้องพัทลุงมากมายอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะเอาละค่ะลูกหลานชาวพัทลุงใครที่ติดตามรับฟังรายการกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นรายการของคุณรามก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นอีกหลายๆรายการรวมไปถึงการสรุปข่าวค่ะวันนี้ค่ะพัทลุงบ้านเรานะคะก็ได้มีการเปิดเสรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าแล้วก็ในปี 2558 ค่ะเรื่องของอาเซียนนะคะเราเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นของสถานศึกษาหรือว่าจะเป็นของหน่วยงานราชการต่างๆรวมไปถึงนโยบายของรัฐบาลค่ะที่ได้มีการจัดแจงมาแต่ละส่วนทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของแรงงานแล้วก็เรื่องของการศึกษานะคะอาเซียนกำลังจะเปิดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่บอกว่ายังนอนอยู่บ้านแน่งๆเฉยๆยังไม่ค่อยสนใจอะไรวันนี้ค่ะลุกขึ้นจากเตียงนะคะปัดบอให้เรียบร้อยนะคะเอาความรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่มีค่ะมาเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนพัฒนาบ้านเราและที่สำคัญพออาเซียนเปิดต่อไปเราก็จะเห็นพี่น้องข้างๆประเทศบ้านเราทั้งลาวทั้งเวียดนามทั้งพม่าบางที่เดินผ่านคนพม่าค่ะวันก่อนได้มีโอกาสไปเกาะสมุยไม่รู้ว่าไทยไม่รู้ว่าพม่าต้องใช้วิธีการดมกลิ่นค่ะ หลายคนงงแล้วว่าดมกลิ่นอะไรจริงๆค่ะบางทีคนไทยเราอะค่ะคือผู้ชายเนี่ยผู้ชายไทยกับผู้ชายพม่าหน้าตาจะใกล้เคียงกันมากค่ะทีนี้ไม่รู้ทำพลือแล้วไทยวะพม่าหรืออะไรมันพลือใช้วิธีการข้าวเคค่ะแล้วก็เอามูกไปฮืดค่ะก็คือดมกลิ่นพม่าก็จะมีแป้งอยู่หนึ่งตัวค่ะที่ว่าเป็นกลิ่นเฉพาะของเขานี่เลยค่ะวิธีการให้รู้ว่าพม่าหรือไทยแต่ถ้าเกิดมันไม่ท่ามันก็จะรู้กันว่าไทยหรือว่าพม่า <laughs> อีกหนึ่งวิธีการค่ะพม่าก็เราก็ได้เจอกันอยู่แล้วนะคะเรียกว่าเข้ามาในช่วงของการใช้แรงงานในประเทศไทยนะคะต่อไปพออาเซียนเปิดนี้มีทางดูไบมีทางมาเลเซียสิงคโปร์นอกเหนือจากนั้นแล้วเราคนไทยเองก็สามารถที่จะไปเรียนไปทำงานหรือว่าไปหาประสบการณ์ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมด้านของเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ไล่องค์กรได้มีการจัดเสวนาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะว่าคนไทยจะได้ประโยชน์และจะเสียเปรียบอย่างไรบ้างในเมื่อมีการ ข่าวเปิดองค์กรอาเซียนตรงนี้ซึ่งไทยเองก็มาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ในการที่จะส่งเสริมให้มีการเปิดอาเซียนตรงนี้ค่ะแต่ว่ามีอะไรค่อยใจอยู่สักคิดกันสหรัฐค่ะอยู่ยุโรปนู่นมาบอกว่าอีข้าวรวมอาเซียนกัน <laughs> ก็ยังเป็นเรื่องที่ว่าค้ำๆเหมือนกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของประเทศมหาอำนาจค่ะที่เขาบอกว่าเขาจะเข้ารวมเขาบอกว่าเขาก็เป็นหนึ่งในอาเซียนไม่รู้อยู่อาเซียนตรงไหนอยู่คนละขั้วโลกกับประเทศไทยเลยก็ว่าได้ <laughs> อีข้ารวมกันเจ๊งวะเอาละค่ะไม่ว่าเป็นเปลือก็ตามแต่คนไทยค่ะไม่ว่าชาติไหนเข้ามาบ้านเราไม่ว่าใครเข้ารวมกับเราก็ตามแต่คนไทยต้องรักกันแล้วก็ต้องสามัคคีกันไว้ถ้าเราแตกสามัคคีกันมาได้เมื่อนั้นค่ะเพื่อนไม่ต้องทำอะไรมาเราก็จะเกิดภัยแต่ถ้าเมื่อใดที่เรารักกันสามัคคีและกลมเกลียวถ้าคนไทยไม่ทะเลาะกันเองชาติอะไรก็ทำให้เราไม่ได้ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้การนำเสนอข่าวเรื่องของพื้นที่พัทลุงบ้านเรานะคะเรียกกันสักพักว่านะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวมาให้ติดตามกันแล้วนะคะช่วงนี้ขออนุญาตพักกันสักแป๊บหนึ่งก่อนในช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
รายการเล่าข่าวชาวบ้าน